เดินพาเหรดไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายนะคะ เด็กๆน้องๆหนูๆมาแล้วค่ะท่านผอค่ะขบวนพาเหรดนะคะนำโดย
อยู่กับนะครับงานกีฬานะครับ
โอ้เอาเข้ามาสู่สนามเลยนะคะ ปีนี้เรามีไฮไลท์การแข่งขัน
โอ้โหทำไมยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้ครับด้านขวามือครับดูครับเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวจะรู้ว่า
ยกผ้าไหมมายกผ้าไหมมาทั้งทั้งคันรถเลยนะคะ
เป็นของใครครับ นี่ครับ นี่คือตำบลกาเกาะของเราครับ
และในปีนี้นะคะการแข่งขันขบวนพาเหรดของเราจะแบ่งเป็นสามประเภทค่ะท่านผอ
ใช่ครับ
โดยในแต่ละหมู่บ้านของเรานะคะจะมีประชากรขนาดไม่เท่ากันนะคะหมู่บ้านเล็กหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านกลางเราจัดการแข่งขันเป็นสามประเภทของขบวนพาเหรดค่ะ
อ่ะถ่ายไว้
ใช่ครับถูกต้องครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับหมู่บ้านเล็ก
คลิปยาวถ่ายถ่ายไว้ไปเรื่อยๆเฮ้ยลุง
ก็จะได้แข่ง
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะผิดกฎไหมนะว่า
กับหมู่บ้านเล็ก
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านใหญ่ก็เคี่ยวกันไปกับหมู่บ้านใหญ่ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ช่างภาพหลายสำนักปักหลักรอตั้งแต่เช้าครับ
ถึงแม้ว่าฝนฟ้านะคะท่านเทวดาท่านจะให้น้ำมนต์เราแต่เช้าแต่เราก็ไม่ย่อหย่อนเลยนะคะทุกหมู่บ้าน พร้อมรวมใจรวมพลังสามัคคีเพื่อหมู่บ้านของตัวเองค่ะ
โอ้โหแต่ละทีมแต่ละขบวนนี่ไม่เบานะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้จัก
ก็จะบอก
อย่างใกล้ชิด
อันไหนที่มันเด็ดๆหนูถ่ายไว้ประมาณห้าหกวิเด้อเนี่ยเนี่ยเอาแต่พอนี้เป็นภาพช็อตไว้เอาเครื่องหนูถ่ายเด้อ
แล้วก็เพิ่มเติมจากทีมงานจะได้ช่วย ขยาย ว่าเป็นของหมู่บ้านใดครับ
แล้วทำไมลุงไม่มาถ่าย หนูจะได้ถ่ายตัวนี้
มีการรังสรรค์
ถ่ายแต่มันก็ถ่ายไปเวลามาหนูก็ถ่ายเอา
แบบสวยงามแล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเลิศเลยนะครับสำหรับปีนี้ เพิ่งเคยเห็นครับเนี่ย
ไม่มีกล้องตั้งไว้
ตอนนี้เข้าสู่สนามแล้วนะคะ
ไปประเทศไหนครับนี่
บ้านตะเมาะนะคะบ้านตะเมาะหมู่ที่สองนะคะม
อ๋อสีวีเดนนะครับ come from นะครับสวีเดนนะครับ
ด รัมเมเยอ ร์ และก็ดุริยางค์ของตัวเองด้วยนะคะ
นี่ come from สวีเดน
ใช่ครับก็พร้อมครับ
มาดูด้านนี้นะครับนี่
ฝ่ายจัดการเรื่อง
ดูด้านนี้นะครับมาแบบอลังการเลยนะครับ
ที่ทางช่วยประสานด้วยว่ามาให้ตรงจุดนะท่านรองปฐม
นี่มาแบบอลังการเลยนะครับด้านนี้
ตอนนี้ก็ตรงเข้ามาแล้วครับประกาศกวย มาให้ตรงจุดด้วยครับ
บ้านอะไรเนาะนี่เนาะมาอลังการเลยนะครับ
โอ้โหยังยาวเหยียดอยู่ไม่จบไม่สิ้นง่ายๆนะครับ
บ้านบ้านที่มาเนี่ยก็จะเข้าเข้าแถวนะครับเป็นแถวเป็นแถวแล้วนะครับนี่
ต่อเนื่องกันมาครับนี่คือขบวน
นะครับฟ้าหลังฝนนะครับ สดใสเสมอนะครับ
ทัพนักกีฬาจากแต่ละหมู่ครับทั้งสิบสองหมู่
คิดว่าจะไม่ได้เปิดงานแล้วนะครับ ผมวันนี้
ของตำบลกาเกาะของเรา นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านประธานท่านก็ได้มาเห็นด้วย
กลับมาอีกแล้วนะครับหนึ่งขบวนนะครับ อันนี้บ้านอะไรครับนี่คอยดูนะครับ
ตัวท่านเองครับท่านชูชัยมุกเจริญพรครับสมาชิกสภา
มาอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับกำลังเข้ามานะครับ
ผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
โอ้ยดูข้างในนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับข้างหลังมาครับ
และ
ตามมาเป็นขบวนนะครับอลังการมากเลยครับนน
ตอนนี้อยู่ที่กลางสนามของเรานะคะจะเป็นตัวแทนของบ้านระกากวยค่ะหมู่ที่สิบค่ะเข้าสู่สนามแล้วนะคะ
มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเดี๋ยวบ้านนี้มาแล้วครับบ้านอะไรเนาะนี่ กลุ่มเลี้ยงกลุ่มเลี้ยงไหมนะครับ ทอผ้านะครับนี่เขาบอกว่า
ลุยมาเลยลูกลุยมาเลยครับไม่ต้องโค้งไม่ต้องงอ
กลุ่มกลุ่มเลี้ยงไหมทอผ้านะครับ
จะเห็นได้ว่าแต่ละหมู่บ้านเราจะไม่ทิ้งผ้าไหมเลยนะคะ
เด็กไทย เด็กไทยรุ่นใหม่ร่วมใจ
ใช่ครับ
เราจะเอาผ้าไหมที่ผลิตเองทำเองในหมู่บ้านนะคะนำมาสวมใส่เพื่อเป็น
ใส่ผ้าไทยนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับมาใกล้ๆแล้วนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าบ้านอะไรนะครับเนี่ยโอ้โหยกมาทั้งหมู่บ้านเลยนะ
เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้
ใช่ครับ
ครับนี่มาเป็นขบวนเลยนะครับ
ก็เป็นนโยบายของจังหวัดที่ได้ส่งเสริม
อลังการเลยนะครับมาเป็นขบวนเลยนะครับผม
งานศิลปะพื้นบ้านที่เป็นฝีมือของคนสุรินทร์ล้วนๆครับ
วันนี้ผลผลไม้มาเต็มรถเลยนะครับนี่
เรื่องผ้าไหมเราดังมานานเลยครับแต่ว่าวันนี้เราก็ยังส่งเสริม
มาจากไหนไม่รู้นะครับในบ้านไหนนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ
เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรา
มีทั้งกล้วยหอมนาคก็มีนะครับนั่นนะอืมกล้วย
ซึ่งตำบลกาเกาะเองก็ไม่ได้ เรื่องของฝีมือนะครับ
หอมนาคนะครับ
ใช่ค่ะตำบลกาเกาะเราเองนะคะก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่
นะครับข้างหน้านะครับ ครับงานซีเกมนะครับ
มัดหมี่นะคะแล้วก็ทอผ้าไหมพร้อมกับ
ตำบลกาเกาะ กาเกาะเกมนะครับ ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
เลี้ยงด้วยนะคะ เลี้ยงเลี้ยงไหมนะคะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วยค่ะ
ใช่ครับ
มาครับโอ้โหดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเดิน
ก็น่าภาคภูมิใจนะครับที่ตำบลกาเกาะของเราถึงแม้ว่าจะเป็นตำบล
เดินไปดูบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับเขาเลี้ยวไปแล้วนะครับ
ไม่ใหญ่ แต่ความยิ่งใหญ่ในเรื่องของหัวจิตหัวใจฝีไม้ลายมือ
อลังการมากนะเดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ
และก็เรื่องราวต่างๆที่ดีหลายอย่างของเราไม่แพ้ตำบลอื่นนะครับ
นี้บ้านสะเดาหวานเจี๊ยบ
ใช่ค่ะเราเป็นน้องเล็กของอำเภอเมืองนะคะเป็นตำบลชายแดนนะคะตำบลชายแดนของอำเภอเมือง
นะครับสะเดาหวานเจี๊ยบ สะเดาหวานเจี๊ยบ มีซาเล้งมาแล้วเอาต้นมะละกอนะครับมาทั้งต้นเลยนะครับนี่
เรามีรอยต่อของสองภาคกับบุรีรัมย์นะคะเป็น
มาทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ แชมป์ส้มตำลีลาตำบลกาเกาะนะครับนะครับ
เป็นน้องเล็กนะคะเป็นตำบลที่เล็กของ
ครับ โอ
อำเภอเมือง้ก็ว่าได้นะคะ
สู้เลยนะครับนี่
ใช่ครับ
สู้ด้วยครับ สู้ด้วย
ถึงจะเล็กแต่ว่าหัวจิตหัวใจของเรานี่ไม่ได้เล็กตามตำบลนะครับยิ่งใหญ่วันนี้ประกาศให้เห็นแล้วว่า
อันนี้สะเดาหวานเจี๊ยบนะครับ ยก ยกสะเดานะครับ ยกต้นสะเดานะครับใส่รถมาเลยนะครับนี่โอ้โหยก
ทุกหมู่พร้อม
ต้นสะเดามาเลยนะครับ
ที่จะนำสิ่งดีๆมาเสนอ
ป้ายนะครับ
ค่ะ
สำหรับทุกๆคนในวันนี้นะครับ
รู้แพ้รู้ชนะนะครับรู้อภัยนะครับผม
โดยพร้อมเพรียงกันยังไม่จบนะคะขบวนพาเหรดของเรายังไม่จบค่ะ
กีฬานะครับต้านยาเสพ อันนี้ยกต้นสะเดามาเลยนะครับเนี่ย
กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ดูนะครับ
เดินเข้ามาสนามเป็นขบวนที่สามนะคะจะเป็นหมู่บ้านสะเดาหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะ
เอาต้นสะเดานะมามาทั้งต้นเลยนะครับ
มีโชว์ลายผ้าไหมผ้าถุงสวยๆนะคะเป็นฝีมือของพี่น้องชาวตำบลกาเกาะของเรานะคะ
ยอดเลยนะครับนี่ ฝั่งนั้นยังมายังไม่หมดนะครับยาวมากครับ ขบวนยาวมากเลยนะครับผม ยาวนะครับ อันนี้เอายายนะครับ ดูยายนะครับ ยกยกที่อันนี้มาเลยนะครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับโอ้โหยกมาในยายสาธิตนะครับการนะครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่เชิญธงแต่ละหมู่นะครับ
ทอผ้าไหมนะครับ
ขอให้เตรียมให้พร้อมด้วยนะครับอันนี้ถือโอกาสประกาศประชาสัมพันธ์
นะครับวันนี้นะครับสวน ฉัตรจิรานะครับแอดสุรินทร์นะครับ พามาชมนะครับงานกีฬานะครับกาเกาะเกมนะครับผม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เชิญธง ของอบตกาโก
ดูนะครับ อันนี้บ้านอะไรครับ
ซึ่งจะได้ทำหน้าที่เปิดต่อไปนะครับ
นี่บ้านสะเดาไหมครับ สะเดาหวานนะครับนี่บ้านสะเดาหวานนะครับ
ตอนนี้ขบวนยังไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับคุณรู้
สะเดาหวานนะครับ ติดตามชมคลิปในช่อง
เรายกกองเกษตรกรนะคะมาให้ท่านผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
YouTube นะครับ นะครับโอ้โหนี้อันนี้ผูกผ้าไหมนะครับ
มาที่หน้าสนามโรงเรียนบ้านกาเกาะนะคะ
คุณยายทอเสื่อนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ทอเสื่อนะครับยายนะครับสาธิตการซอทอเสื่อนะครับ
เราขึ้นชื่อได้เลยว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
บ้านนางรำนะครับ
มีการทำโคกหนองนา
โอ้นี่ยกมาทั้งรถเลยนะครับ
นะคะโคกหนองนาหลายๆหมู่บ้านในตำบลกาเกาะ
นี่ สวัสดีครับบ้านอะไรครับนี่ครับ บ้านอะไรครับนี่ครับ
และเราก็ได้
บ้านสะเดาอีกโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับบ้านสะเดามาเป็นขบวนเลยนะครับ
นำรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเข้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ
สะเดาหวานนะครับสะเดาหวานนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับบ้านขนาดนะครับ ด้านนี้นะครับ บ้านขนาดนะครับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับตำบลของเรานั้นขึ้นชื่อว่าอุดมสมบูรณ์อีกตำบลหนึ่ง
เป็นขบวนยาวเลยนะครับบ้านขนาดนะครับ นี่ด้านนี้นะครับ
แล้วก็ประชากรก็ขยันขันแข็งคุณรู้
บ้านขนาดนะครับสวยๆเลยนะครับมา
สร้างรายได้ให้ครอบครัวแล้วก็มีรูปแบบ
ด้านบ้านขนาดนี้ชุดผ้าไหมนะครับมา
การประกอบอาชีพเสริมที่ชัดเจนนะครับอันนี้เรายอมรับกันนะครับ
ป้าอยู่ไหนคุณคร
ขบวนรถแห่นะคะ
ู
ตำบล
เดี๋ยวพนักงานเขาจะชี้บอกนะครับ
ที่เข้ามา
บ้านอะไรบ้านอะไรนะครับ
พอคะหนูมองเห็น
ดูนะครับยาวเหยียดนะครับเข้ามาข้างในนะครับ
เอกลักษณ์บ้านสะเดาต้นสะเดาหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่ครับเพราะว่าไม่มีใครเอาต้นสะเดามาใส่
ดูนะครับยาวมากนะ
นอกจากบ้านสะเดาหรือเปล่า
ครับ บ้านสะเดานะครับ
ใช่ไหมคะของสมาชิก
เอาต้นสะเดาใส่นะครับ
เดี๋ยวก็รู้นะครับเดี๋ยวก็ทราบอุบไว้ก่อนว่าต้นสะเดานี้ของบ้านอำปืนหรือเปล่า
ยาวนะครับอันนี้นะครับบ้านอำปืนนะครับบ้านอำปืนมาแล้วนะครับอำปืนมา
บ้านอำปืนไม่น่าจะเอาสะเดามาใส่นะครับ
ถ้าบ้านออกคุณเราต้นมะขามค่ะ
แล้ว
เลยครับอำปืนแปลว่ามะขามนะครับ
อำปืนมาแล้วอำปืนมาแล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แซวกันเล่นครับสนุกสนานวันนี้ขบวนสดใสจริงๆครับอารมณ์ดีแต่เช้าเลยครับ
นี่บ้านอำปืนนะครับ ปืนมาแล้วนะครับอำปืนนะครับ บ้านขามนะครับอำปืนนะครับ
วันนี้อากาศไม่ร้อนอบอ้าวค่ะนักกีฬาผู้ร่วม
มาด้วยชุด สเกิร์ตนะครับสเกิร์ตผ้าไหมสเกิร์ตนะครับ
ขบวนเดินพาเหรดของเราพร้อมเพรียงกัน
สกอยสกอยนะครับสกอยสเกิร์ตสกอยนะครับ
มากมายเลยนะคะขบวนนำเข้ามาพร้อมมีธงตราสัญลักษณ์ธงชาตินะคะ
ด้วยมากับชุดสกอยนะครับ ผ้าไหมนะครับสกอยนะครับ
ซึ่งเราจงรักภักดีนะคะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะคะซึ่งเป็นสถาบันที่
เอาแม่ค้าส้มตำมาเดินสกอยนะครับ รถขายส้มตำหายนะครับวันนี้นะครับกลายเป็น
เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพ่อแม่พี่น้องของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้ค่ะ
ขบวนพาเหรดไปนะครับ มาในชุดสกอยนะครับ
ใช่ครับ และวันนี้ตำบลกะกอเราก็ เรียกว่า
มาเป็นทีมเลยนะครับต่อไปนะครับบ้านโคกอารักษ์นะครับนี่
ขบวนแต่ละขบวนนั้นประกอบด้วยมีแต่คนหน้าตาดีครับ
มานะครับ บ้านโคกนะครับบ้านโคกอารักษ์นะครับ
เอามาประดับขบวนโดยเฉพาะคนที่อยู่แถวหน้าหน้านี่
บ้านโคกอารักษ์นะครับ
สวยงามครับหล่อครับ
ถูกต้องค่ะเราเลือกเฟ้นคัดเฟ้นไม่ว่าจะเป็นสาวสวยสาวงามเรายังมีนักกีฬาดังๆไม่น่าเชื่อว่าตำบลกากอกของเราเป็นตำบลเล็กแต่มีนักกีฬาดังระดับประเทศนะคะ
นี่บ้านโคกอารักษ์นะครับมาด้วยกับป้ายนะครับทรงพระเจริญนะครับ บ้านโคกอารักษ์ร่วมใจเป็นหนึ่งนะครับกลมเกลียวสามัคคีนะครับ
ใช่ครับ
สโลแกนของหมู่บ้านเขานะครับ โคกอารักษ์น้องใหญ่ร่วมใจเป็นหนึ่ง
ก็เราส่งเสริมกันครับเพราะการกีฬาต้องส่งเสริมแต่เยาว์วัยแล้วก็แต่รุ่น
กลมเกลียวสามัคคีนะครับของดีหลวง
เราอยาก
ให้ได้มีโอกาส
ปู่อุดม
ให้
ได้แข่งขันได้เล่นกันนะครับ
รักษ์นะครับ ครับนักกีฬานะครับโอ้ยาวเหยียดเลยนะครับ
ค่ะเราอยากให้น้องๆหนูๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ยังไม่สุดนะครับ
ร่วมผลักดันนะคะให้
ยังไม่สุดขบวนนะครับ ทั้งตำบลนะครับนี่
ส่งเสริมให้เยาวชนให้น้องๆหนูๆนะคะ
มานะครับยกขบวนมาทั้งตำบลนะครับทั้งตำบลนะครับ
เล่นกีฬาเพื่อจะห่างไกลยาเสพติดค่ะ
ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ยังมีนะครับท่านสสนะครับมาเปิด
ยังยาวเหยียดยังไม่มีหยุดนะครับ
งานด้วยนะครับ
ยังไม่จบค่ะ
สิบสองหมู่แต่
ยังไม่จบ
ยังไม่
ว่ายาว
ยาว
จบค่ะ
มากครับปีนี้ครับ
เหยียดนะครับยาวเหยียดเลยนะครับ
แล้วก็บรรยากาศก็เป็นใจครับ
ยังมาเยอะนะครับ
ก็วอนท่านเทวดาก็อย่าเพิ่งโปรยปลายมา
มากนะครับ
ก็รอให้เปิดก่อนกันแล้วกันนะครับ
ยาวเป็นขบวนมานะครับ มานี้มาด้วยชุดขาวดำนะครับ มาด้วยชุดขาวดำนะครับ
สำหรับพี่น้องที่มาแล้วก็มาที่เต็นท์นะครับ
บ้านโคกนะครับมาด้วยชุดขาวดำนะครับ
นั่งเก้าอี้นั่งที่ที่จัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
บ้านโคกมากับชุดขาวดำนะครับ
แบ่งปันกัน มีความสุขร่วมกันนะครับ
ชุดสวยมากนะครับนี่
เดินเข้าสู่สนามมาแล้วนะคะหมู่เก้าบ้านอำปึงค่ะแล้วก็หมู่เจ็ดบ้านโคกอารักษ์ค่ะ
ชุดสวยสวัสดีครับผม ชุดสวยมากนะครับ บ้านโคกอารักษ์นะครับ
สวยงามมากๆเลยในแต่ละหมู่บ้านนะคะ
ต่อมานะครับ นี่เป็นโอกาสนะครับ
ผอ.คะสนามเราเพียงพอไหมคะ
ยาเสพติดรณรงค์นะครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
เราเต็มสนามล้นสนามเลยนะคะ
ต่อไปนะครับจะเป็นบ้านนะครับ ตึงตึงทางไหนนะครับกำลังติดตามเข้ามานะครับมาในชุดใหม่นะครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกากอกเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะให้ความร่วมมือในการจัดการแข่งขันกีฬาของตำบลกากอก
มานะครับต่อไปนะครับเป็นบ้านตึงตึงทางไหนนะครับ
ในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ตึงทางไหนนะครับ
ทุกปีเราก็สามารถพูดได้เต็มปากว่า
ชุดใหม่สวยงามมากนะครับผมนี่มีชุดใหม่สวยงามมากนะครับ
เราก็หนึ่งนะครับ ในบรรดาความพร้อมในการจัดการแข่งขัน
ต่อไปครับเป็นบ้านนะครับบ้านตึงตึง
ชนิดกีฬาต่างๆที่นี่มีความพร้อมเรื่องสนามแฝด
ตะตึงทางไหนนะครับตะตึงทางไหนนะครับ
ซึ่งหายากที่ใดๆจะมีนะครับเรามีสนาม
มานะครับ
ที่จะทำการแข่งขันพร้อมกันสองสนาม
ค่ะใช่ค่ะ
นักกีฬาก็
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ
มาด้วยชุดกีฬานะครับ นี่มาด้วยชุดกีฬาเลยนะครับ
โรงเรียนบ้านกาเกาะแหนนานุเคราะห์นะคะที่ท่าน
ผมตึงตะตึงยังไงครับ โอ้มาชุดเงาะป่านะครับ นี่เงาะป่า
ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนนะคะสนามกีฬาสถานที่นะคะแล้วก็
นี่ครับเป็นเงาะป่านะครับนี่มาเงาะป่านะครับโอ้โหดำเมี่ยมมาเลยครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายในวัดที่นี้ท่านมีรายได้เข้ามาเป็นการกระจายรายได้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะจะเป็น เป็นบ้านบ้านกำจัดนะครับ
ใช่ครับท่านผอพจน์นอกจากจะหน้าตาดีและเป็นผอสาวที่สวยแล้วท่านยังมีใจงดงามครับ
บ้านกำจัดนะครับ
เรียกว่า เอาโสดด้วยหรือเปล่า
ข้างหลังกระซิบมาโสดโสดโสดด้วยโสดด้วย
ท่านยังเป็นผอโสดแล้วก็มีจิตใจ อบอ้อมในการดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนี้ทุกปีทุกปีไปครับ
อลังการมากนะครับยังไม่หมดนะครับผม ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่แถวนี้บ้านกำจัดนะครับ มาด้วยชุดกีฬานะครับ
เข้าสู่สนามมาแล้วนะคะจะเป็นของบ้านตะตึงทางไหนหมู่ที่สามค่ะ
ดูนะครับฝั่งโน้นครับ ดูครับมาอลังการมากเลยครับเยอะมากนะครับผม ยังไม่จบนะครับ
เข้าให้ถูกครับท่านรองแต่ตึงถึงไหนมาแล้วครับ ส่วนรายละเอียดของขบวน จะยังไม่เปิดเผยทั้งหมดครับเดี๋ยวตอนสวนสนามเราจะนำข้อมูล
เยอะมากนะครับนี่เริ่มเริ่มจัดรูปขบวนแล้วนะครับนี่
มาเรียนให้ท่านทราบนะครับ
เริ่มจัดรูปขบวนแล้วนะครับ
จะเห็นได้ว่าท่านผู้ชมนะคะที่มาชมในวันนี้นะคะเรา
เดี๋ยวขอ
แบ่งขบวนพาเหรดประกวดขบวนพาเหรดตามจำนวนของประชากร
เดี๋ยวขอพักนะครับ พัก พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายนะครับรายละเอียดส่งให้ดูนะครับ
เราแบ่งเป็น
เป็นระยะระยะนะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตเดินไปดูร้านก่อนนะครับผม
สามประเภทนะคะขบวนพาเหรดหมู่บ้านขนาดเล็กขบวนพาเหรดหมู่บ้านขนาด
สวัสดีครับ